รถหรูดีไซน์ผู้บริหารเข้ามันกันแล้วอีกหนึ่งคันค่ะคุณพี่ขาตัวนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะคะปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota Camry 2.5 EHEV ตัวพรีเมียมนะคะปี 2022 นะคะใหม่แค่แสนเดียวเท่านั้นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะคุณพี่ขาราคาดีด้วยสภาพก็สวยด้วยเป็นรถคัดเกรดรถหน่วยงานเข้ามาเลยนะคะรายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะกางเต็นท์มานำเสนอรถหรูดีไซน์ผู้บริหารนะคะ คุณพี่ค่ะสภาพกริบๆเลยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota Camry 2.5 ตัว EHEV เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะคะ คุณพี่รถสวยจึ้งนะคะ อันนี้คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างสปาเลยนะรีบมาอัปเดตให้เลย ราคาคันนี้ดีมากๆ 989,000 บาทเอง คุณพี่ออปชั่นแบบจัดเต็มไขขับก็หล่อสวยแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมรอบๆคันเลยว่าจะสวยอย่างที่พูดไหมนะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบหน้าใหม่แล้วนะคะ โลโก้ปัดเงานะคะ ตัวนี้เป็นตัวเรดาร์ให้ด้วยนะคะ สีสม่ำเสมอเท่ากันรอยบุบลักยิ้มไม่มีกันชนเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ ตัวนี้นะคะได้ล้อแม็กสี two-tone นะคะ คุณพี่ดีไซน์สวยๆเลยของเดิมจากโรงงานเหมือนกันค่ะ ตัวยางนะคะ ได้เป็นปี 2024 นะคะ คุณพี่โอ้ยางปีใหม่เลยนะคะ เป็นดันลอปด้วยนะคะคุณพี่คะโช้คด้านในนะคะ ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาเหมือนกันนะคะคุณพี่ค่ะคันนี้วิ่งใช้งานในกรุงเทพนะ คุณพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์เลย ตัวกิฟต่างๆ ไม่มีรอยแตกนะคะ คุณพี่คะนี่ในส่วนของหูกระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ คุณพี่ blind spot monitor มีมาให้ท็อปสุดจะไม่มีได้ไงนะคะคุณพี่คะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็นโครเมียมนะ รอบคันเลยเดินสายมาสวยมากๆนะคะ ที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะ เป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการแตะประตูนะ เดี๋ยวเต็นท์พาให้ดูโครงสร้างรอบๆคันนะคะ คุณพี่ตัวนี้นะ กระจก part เดิมนะคะโตโยต้าฟิล์มเป็นของลามิน่าด้วยนะคะ สภาพฟิล์มยังกริบกิ๊บอยู่เลยนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางประตูฝั่งด้านหน้าฝั่งซ้ายคมกริบชัดเจนนะคะ คุณพี่บานพับประตูนะคะจุด mark QC จากโรงงานอยู่ ไม่มีการทำสีมาสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ scuff plate ด้านข้างยังไม่ลอกสติกเกอร์เลยค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเหมือนกันค่ะคุณพี่นี่เห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมไม่มีรอยแกะนะคะ คุณพี่แผ่นเพจยังอยู่ให้ครบเลยนะคะ คุณพี่การดูแลรักษาคันนี้เขาดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ คุณพี่คะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของกระจกทางนี้นะคะ คุณพี่อันนี้ติดม่านไว้ด้วยนะ มันจะมีม่านนะคะที่เปิดแบบ manual นะคะ คุณพี่คะมีให้ทุกคันที่เป็น Camry เลยนะคะ กระจก part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนจุด mark นะ QC ตรงนี้ยังอยู่เลยนะคะ สีเรียบลื่นสม่ำเสมอ scuff plate เล็กๆ ด้านข้างนี่ก็มีมาให้นะคะคุณพี่ดีไซน์สวยเลยนะคะ และก็ดูสิคะ เป็นเหมือนคล้ายๆคูเป้เลยนะอ่ะดีไซน์ดูทรงสปอร์ตมาก ล้อโทนนี้เข้ากับสีดำมากๆเลย ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ LED เซนเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดในการป้ายทะเบียนเลขสวยๆ4526 นะ โอ้โห ฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะคุณพี่ ริ้วรอยไม่มีเลยสักนิดนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวเจนเปิดให้ดูนะ ปึ้ม ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางมากๆเลยคุณพี่เห็นไหมคะ นี่มีช่องที่สามารถหยิบของจากทางด้านในเข้ามาได้ด้วยนะคะ โครงสร้างตรงนี้ให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ คุณพี่คะนี่ ไม่มีรอยทำสีนะกันฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนมาสีเรียบลื่นนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะนะคะ เห็นไหมคะ ทุกจุดทุกมุมเลย รถปี 22 ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ก็เหมือนเดิมนะ นี่ต้องปรับสีให้เห็นนะคะ เป็น part เดิมนะคุณพี่ ปึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูทางฝั่งด้านขวานะคะ คุณพี่ค่ะทางด้านคนขับกันบ้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ คุณพี่ค่ะสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คุณพี่นี่ กระจก part เดิมไม่มีการเปลี่ยนมาเห็นไหมคะ มาด้านข้างใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ บานพับประตูตรงนี้เห็นไหมตัวน็อตไม่มีรอยไขเลย คุณพี่ถ้าไม่มั่นใจเอาช่างเข้ามาดูได้เลยหนู confirm ได้เลยว่ารถหนูคันนี้สวยจริงๆนะคะเบาะด้านในนะคะเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยนะคะ คุณพี่นี่ ริ้วรอยไม่มีตกแต่งแสงไฟ ambient light แสงสีฟ้าด้วยแอร์หลังมีมาให้ครบนะ ดีไซน์เขาค่อนข้างจะสปอร์ตมากนะคะ หลังคาสลูปมีมาให้อีกนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะคุณพี่ว่าจะสวยปิ๊งไหมนะคะ มาเลยนะคะ ทางฝั่งประตูคนขับตรงนี้นะคะ คุณพี่กระจกอ่ะเปิดออโต้4บานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ part เดิมโตโยต้านะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปนะ Memory Seat Set ตำแหน่งเบาะได้ถึง 2 จุดด้วยหูกระจกนะคะปรับพับออโต้ได้ด้วยนะคะ คุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตตรงนี้นะคะ โอ้โห คมกริบชัดเจนสีนะ สม่ำเสมอเท่ากันไม่มีการทำมา scuff plate ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ คุณลูกค้า เซตให้ดูตรงนี้ ช่องเก็บบัตรเก็บเหรียญ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาท้ายป้องกันการลื่นไถลเปิดไฟหน้าแบบออโต้ได้นะคะ คุณพี่ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ให้แล้ว มีตัวเรดาร์ให้ ตรวจจับรถข้างหน้า ตรวจจับเส้นเลนถนน cruise control มีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นควบคุมพวกเครื่องเสียงนะ นี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดูนะ พวงมาลัยปรับไฟฟ้าด้วยนะ สวยมาก และไฮบริดตอนนี้ทำงานเครื่องยนต์ไฮบริดอยู่นะ เครื่องเงียบมากๆนะคะ ดูนะ ไมล์แค่ 110,000 โล คุณพี่ถือว่าไม่เยอะเลยนะ ระบบออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะคะ คุณพี่ paddle shift ที่พวงมาลัยก็มีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงค่ะคุณพี่ นี่เครื่องเสียงก็โอเค เป็นของเดิมจาก Toyota นะ ก็เป็นจอแบบตั้งแบบนี้เลย ตัวแอร์ได้เป็นออโต้ด้วยเป็น Dual Air ปรับแยกส่วนกันได้นะคะ ตัวนี้ก็หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนเป็นแบบถุงนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราจะขับทั้งไฟฟ้าหรือน้ำมันก็ได้ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้สีเข้ม กุญแจได้ 2 ดอกแบบนี้เลยนี่มีติดกับตัวรถมาให้นะคะคุณพี่ตัวนี้ก็จะเป็น wireless charger ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเสียบสายเลยนะคะ ตกแต่งแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสารแสงสีฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มองดูแล้วดีไซน์สปอร์ตสุดๆ กระจกตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะคะ หลังคาสลูปแบบนี้นะคะ รอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะ ลูกค้าสภาพน้องนางฟ้ามากๆนี่ แสงไฟด้านในเป็นแบบ LED แสงสีขาวอีกต่างหากนะคะ นี่ค่ะสองฝั่งเลยนะ โอ้โห น่าใช้งานสุดๆเลย ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์ใหม่กริบรอบคันไหมไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะพี่สภาพเครื่องอันนี้หนูยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ แต่เครื่องยังใหม่เครื่องเดิมนะคะ เลขโค้ดเครื่องนะคะ คุณพี่ตรงตามเล่มที่ได้รับแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมา ข้อต่อสายไฟต่างๆนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดเลยนะคะ รอยชำรุดไม่มีจะมีจุด mark จากโรงงานนะคะ ที่หนูบอกนะนี่เห็นไหมคะนี่ทุกจุดทุกมุมเลยไม่มีการถอดแกะไขนะคะคุณพี่และเป็นรถที่ใช้งานปกติวิ่งใช้งานโดยตลอดเข้าศูนย์ตรงเป๊ะตลอดเลยนะคะกระเป๋าใส่ของเหลวรถไม่ใช่รถตากแดดค่ะคุณพี่คะก็ยังเป็นสีขาวขุ่นอยู่เลยนะทั่วของเหลวข้างในเนี่ยตรวจสอบให้นะคะถ้าเป็นการขาดหนูจะเป็นการเติม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคะตัวนี้รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ที่ 10 ปีจากป้ายแดงเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยเห็นไหมคะ ทางฝั่งด้านซ้ายมือนะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโช้คเดิมแท้จากโรงงานด้วยค่ะคุณพี่คะไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ข้างหน้าเป็นไทยควยโตรับประกันคันด้านหน้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ของเรามีการรับประกันโครงสร้างลูกค้ามีช่างมาตรวจสอบกว่า 274 จุด ถ้าไม่ใช่รถคัดเกรดจริงหนูไม่กล้ามาโปรโมทแน่นอนนะคะ ฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะไขนะคะนี่ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ รอยทำสีไม่มีจุดเม็ดอาร์ให้เห็นเลยนะคะ คุณพี่ค่ะว่าไม่มีรอยสีล่นนะคะ คุณพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยเดี๋ยวสปาให้ใหม่คุณพี่ได้เหมือนรถใหม่เลยนะ อันนี้รีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้รับชมมันก่อนเลยนะคะอ่ะขอคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น Toyota Camry 2.5 eHEV Premium ปี 2022 ไมล์อยู่ที่ 110,000 โล ราคาอยู่ที่ 989,000 คันนี้กู้เต็มได้นะคะคุณพี่คะถ้าสนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติม ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าหนูจะมาอัปเดตรถสวยๆแบบไหนให้ชมอีกนะคะ รอดูได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ